สวัสดีครับผมไอยุทธคาครับผม วันนี้ขอนำเสนอรถยนต์แบรนด์ยอดนิยมนะครับ กับคันนี้ Toyota Corolla Altis รถที่ได้ชื่อคำว่าอึดถึกทนนะครับ คันนี้เป็นรถบ้านแท้ๆนะครับ ไม่ได้เป็นแท็กซี่ ทะเบียนเดิมตั้งแต่ออกห้างป้ายแดงนะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปสุดในรุ่นนะครับ หนึ่งจุดแปด จี นะครับ เกียร์ออโต้ น้ำมันล้วนไม่ติดแก๊สนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาเดินดูรอบคันนะครับ รถเป็นรถสีน้ำตาลหรือสีบรอนซ์ทองเดิมโรงงานนะครับ อาจจะมีการผ่านการเคลียร์สีมาแล้วบ้างนะครับผม ตามอายุรถนะครับผม เพื่อความสวยงามนะครับ แต่บอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำนะครับ โครงสร้างเดิมทุกอย่างนะครับ คันนี้สเปคสูงสุดนะครับผม ภายในได้เบาะหนัง Airbag เอ บี เอส วี เอส ซี ระบบการลื่นไถลนะครับ ดิสเบรกสี่ล้อนะครับผม มีม่านหลังแบบดึงนะครับผม หรูสุดในยุคยุคนั้นแล้วนะครับผม นี่นะครับ ออติสเป็นรถที่อึดถึกและทนอะไหล่หาง่ายและอะไหล่ถูกมากๆนะครับ ถูกกว่า Vios ด้วยนะครับ เพราะว่ามีอะไหล่เทียบที่เอาไปใช้กับแท็กซี่เยอะมากๆนะครับ หลายแบรนด์นะครับ อะไหล่ โอ อี เอ็ม นี่นะครับ ตกแต่งลายไม้เดิมจากโรงงาน ระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับผม นี่นะครับ จะให้ตากล้องแพนให้ดูนะครับ เบาะหนัง อยู่ในสภาพที่ถือว่ายังดีนะครับ มีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานของหนังเล็กน้อยนะครับ ไม่เสียหายมากนะครับผม นี่นะฮะ เกียร์เป็นระบบขั้นบันไดนะครับผม ตกแต่งลายไม้จากโรงงาน วิทยุเดิมโรงงาน คันนี้ไมล์วิ่งมาแล้วประมาณ สองแสน กว่ากิโลนะครับ ปรับข้างไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับผม
ที่ดีที่สุดประจำปีสองพันยี่สิบสอง
วิทยุเสียงดีนะครับ แอร์เป็นระบบออโต้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายนะครับผม แล้วฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ นี่นะครับ เครื่องเครื่องสตาร์ทแล้วนะครับ นิ่งเงียบนะครับผม นี่นะครับ ด้านท้ายกว้างขวางใส่ของได้เยอะนะครับ ฝากระโปรงหลังเดิมนะครับผม ซอกเซิร์กเดิมจากโรงงานนะครับ ออติส หนึ่งจุดแปด นะครับ ปลอดภัยจากแท็กซี่แน่นอนนะครับผม นี่นะฮะ ยางอะไหล่แม่ลงแม่แรงอยู่ครบนะครับ ปลอดภัยจากแท็กซี่แน่นอน เพราะว่าส่วนใหญ่แท็กซี่จะใช้เครื่อง หนึ่งจุดหก นะครับ ไม่ใช้ หนึ่งจุดแปด นะครับผม ล้อแม็กเดิมโรงงาน ยางสองหนา ยังใช้ได้อีกนานนะครับผม นี่นะฮะ สติ๊กเกอร์เดิมโรงงานคานหน้าเดิมนะครับ ซอกเซิร์กเดิม เบ้าโช้คก็เดิมนะครับผม นี่นะฮะ เดิมทุกอย่างนะครับ ใครอยากพาช่วงพาช่างมาดูนะครับ มาดูได้เลย ฝากระโปรงหน้าเดิมนะครับผม นี่นะฮะ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันครับผมนี่นะครับ เข้ามาอยู่ในส่วนของตัวรถคันนี้นะครับผม กว้างขวางนั่งสบาย ได้เป็นตัวท็อปสุดนะครับในรุ่น คันนี้นะครับผมเพิ่งซื้อมาเมื่อวาน และเอามา service วันนี้ก็คือเปลี่ยนแท่นเครื่องให้ทั้งชุดนะครับผม รับรองหมดห่วงนะครับ เมื่อวานขับมาพวงมาลัยมันสั่นๆนะครับ เนื่องจากแท่นเครื่องมันทรุดหมดทุกตัวนะครับ เราจัดการเปลี่ยนให้หมดและเช็คระบบให้ทั้งคัน เอาไปสามารถพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ ขับขี่ทางไกลไร้ปัญหาแน่นอน น้ำไม่ดันควันไม่ไหลไม่ไอนะครับผม นี่นะฮะ เช็คตรวจสอบซ่อมบำรุงให้หมดแล้วนะครับ เอาไปก็สามารถใช้ได้เลยนะครับผม ไม่ต้อง service อะไรเพิ่มนะครับผม ขับขี่นิ่มเงียบนะครับ ช่วงล่างแน่นนะครับผม นี่นะฮะใครที่หาขับขี่ใช้งานนะครับ ขับเที่ยวปีใหม่ขับกลับบ้านต่างจังหวัดนะครับ หรือเอาไปใช้งานเป็นรถคันแรกแนะนำครับผมอึดถึกทนไม่จุกจิกนะครับ ซื้อรถนะครับ ซื้อไปใช้งานนะครับ ไม่ได้ซื้อไปซ่อมนะครับ อาจจะมีเก็บเล็กๆน้อยๆตามความพอใจของเรา แต่ซื้อไปต้องซื้อไปใช้งาน ไม่ใช่ซื้อไปแล้วเอาเข้าแต่อู่สองสามวันเข้าอู่อย่างนี้ไม่เอาครับผม นี่นะครับคันนี้เปิดให้ถูกๆนะครับแสนต้นๆหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นนะครับ บางคนไปดูบอกแปดเก้าหมื่นมีผมไปดูมาแล้วครับ แต่ก็ไม่ได้รถเหมือนกันเพราะว่ามันเอามาเก็บอีกเยอะนะครับ แล้วแต่ความพอใจบางคนแบบ ช่วงล่างดังแต่ทนใช้ก็แล้วแต่แล้วแต่ศรัทธาแล้วแต่คนชอบนะครับ แต่ของเราซื้อมาพร้อมใช้งานได้เลย เก็บให้หมดแล้วทุกอย่างนะครับผมหาขับขี่ใช้งานอยู่ไม่ผิดหวัง ตัวรถอยู่พุทธมณฑลสายสองนะครับผมกรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนถึงหน้าบ้านหรือเทรลเลอร์นะครับ ตามจุดรับต่างๆนะครับ หาขับขี่ใช้งานอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนมัดจำได้มัดจำครับผมใครอยากได้รีบครับผม หลุดแล้วอย่าร้องกันนะครับ ขอบคุณครับ